เห็นหางชัดเลยนะคะ เวลาอยู่ในน้ำมาดูนางเงือกแหวกว่ายในน้ำกันดีกว่า อันนี้เป็นแค่น้ำในสระนะคะ อันนี้เรายังไม่ได้ลงทะเลนะ เราก็มาว่ายน้ำในสระก่อนละกัน สวัสดีทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับพี่นิวนะ ในเกมโรบอกอีกแล้วนะคะ ในวันนี้เราจะมาเล่น map Royale High นั่นเอง หรือว่า map นางฟ้านางเงือกนั่นเองนะคะ ก็ในครั้งนี้เราจะมาแต่งตัวกันอีกแล้วณตอนนี้เนี่ยพี่นิวก็อยู่หน้า map Royale High นะคะอ่ะลองคลิกเข้าไปเล่นก่อน แล้วมันก็จะให้เราเลือกว่าเราเนี่ยจะไปเกิดที่ไหนนะคะ พี่นิวขอไปเกิดที่สวนสาธารณะก็แล้วกันนะคะ โอ้โห ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สวนสาธารณะในเมืองนางฟ้าแล้วนะคะ มีการแข่งขันอะไรกันเกิดขึ้นทุกคนเดี๋ยวนะ งงมาก เดี๋ยว นี่เราในมือเราเนี่ยมีธนูอยู่นะคะ หรือว่าต้องยิงนางฟ้าด้วยกัน อ๋อ นี่ไง พี่นิวอยู่ทีมสีฟ้านะคะนี่ไง แล้วก็จะมีทีมสีแดง ทีมสีแดงคือตรงนี้ อ๋อ นี่ไงต้องยิงนางฟ้าด้วยกัน นี่ไง ตุ้ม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 เดี๋ยวตอนนี้คือเราโดนยิงอยู่นะคะ เราเลยอยู่นิ่งเลย อ้าวเฮ้ย เดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราย้ายมาที่เกาะดีกว่านะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เขาเล่นแข่งธนูกัน ซึ่งเราเล่นไม่เป็นนะ เราไม่ได้มาแข่งธนูนะทุกคน <laughs> พี่นิวก็เลยย้ายมาที่เกาะกันแป๊บนึงอ่ะ และนี่คือเกาะซันเซ็ตนะคะ ที่ Royal High นั่นเองนะ จะบอกว่าเกาะนี้เป็นเกาะที่สวยงามมากๆเลยก็ว่าได้นะคะ เอาแหละเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะ คือณตอนนี้เนี่ยพี่นิวเนี่ยเป็นนางฟ้าฤดูฝนใช่ไหมใครจำได้ไหมคะว่าในตอนที่แล้วเนี่ยพี่นิวเล่น map Royale High เนี่ยเราได้แต่งตัวเป็นนางฟ้าฤดูฝนนะคะ และในวันนี้จะมาแต่งตัวเป็นนางเงือกฤดูฝนก็แล้วกันนะเพราะว่าช่วงนี้เราเนี่ยยังอยู่ในฤดูฝนนั่นเอง ก็สรุปแล้วนะคะเรามาแต่งตัวที่ห้องนอนของเราดีที่สุดนะคะเพราะว่ารู้ไหมเพราะว่าเมื่อกี้นี้ที่เกาะซันเซ็ตมีการประกวดกันนะคะเลยทำให้การแต่งตัวสะดุดนั่นเอง <laughs> นี่ย้ายมา3ที่แล้วนะอ่ะเรามาแต่งตัวเป็นนางเงือกฤดูฝนกันเลยดีกว่านะคะไปที่ Dress Up นะคะแล้วก็เอากระโปรงออกไปนะ และที่สำคัญเลยคือเราต้องเอาหางนางเงือกออกมาแบบนี้นะคะ นี่เลยทุกคนเป็นนางเงือกเลยนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้ชุดนางเงือกของพี่นิวเป็นสีดำใช่ไหมแต่ก็ไม่แน่ใจนะคะว่ามันสามารถเปลี่ยนสีได้หรือไม่ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้เป็นนางเงือกมานานแล้วนะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนปีกกันดีกว่านะ ไปที่นี่เลยนะ Go Shopping นะคะ แล้วก็ไปที่ Wing นี่ที่ปีกเลย จะเห็นว่ามันมีปีกใหม่ๆ เข้ามาเพียบเลยนะคะ และตอนนี้เนี่ยพี่นิวต้องการที่จะเป็นนางเงือกใช่ไหม เราก็ต้องมาเลือกปีกที่เหมาะกับนางเงือกของเรานั่นเอง นี่เลยนะคะ จะเห็นว่ามันมีปีกเป็นหอยด้วยนะคะ นี่แล้วก็มีฟูๆออกมาแบบนี้สวยทีเดียว โอ้โห แต่ว่าราคาก็สูงใช่ย่อยเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่นิวมีตังค์อยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย 4,000 กว่าเพชรนะคะ เฮ้ย มันจะมีเหรอปีก 4,000 กว่าเพชร ซึ่งเราสู้ราคาไม่ไหวแน่นอน เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย อันนี้ Mermaid Dream นะคะ เป็นปีก mermaid แห่งความฝัน อันนี้น่าสนใจมาก แต่ประเด็นคือมัน 4,500 เพชร และตอนนี้เรามีแค่ 4,300 เพชร อย่าบอกนะว่าต้องช็อปอีกแล้วนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรานะคะมาซื้อเพชรก่อนดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เพชรไม่พอนะคะ ว้าว รู้สึกว่าการซื้อเพชรเปลี่ยนรูปแบบใหม่ด้วยนะ นี่ค่ะ เปลี่ยนหน้าตาใหม่ด้วยอ่ะ ก็พี่นิวขอซื้อที่500 เพชรก่อนกันแล้วกันนะคะ นี่ประมาณ 50 Robux เอง ถูกมากเลย อ่ะ จัดไปเลยนะคะ และในตอนนี้เราก็มีเพชร โอ้ มีเอฟเฟกต์เพชรหล่นลงมาด้วยนะคะ เราก็กลับไปที่ช้อปปิ้งเหมือนเดิมนะทุกคน มาแล้ว แล้วเราก็มานี่เลย ซื้อปีก Mermaid Dream กันเลยดีกว่านะคะ ในราคา 4,500 เพชรนะทุกคน จัดไปรูดบัตรเหมือนเดิมนะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ปีกให้กับ mermaid ของเรากันดีกว่านะ ไปที่ Dress Up นะคะ แล้วก็ไปที่ปีกตรงนี้ นี่จะเห็นว่าพี่นิวได้ปีก Mermaid Dream มาแล้วนะทุกคน จัดไป โอ้โห สุดยอดเลย มาดูกันก่อนนะ นี่คือปีกMermaid Dream นะคะ เป็นคล้ายๆ bubble นะคะ นี่แล้วก็มีรูปนางเงือกอยู่ในปีกด้วยนะ โอ้โห สวยงามทีเดียว หลังจากเราได้ปีกมาแล้วนะคะ ต่อมาเนี่ย เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนทรงผม mermaid ดีกว่านะคะ สังเกตว่า mermaid ของเราเนี่ยจะไม่ค่อยมัดผมนะคะ เพราะว่าเวลาว่ายน้ำเนี่ย ผมจะได้ดูปลิวไสวสวยงามนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาหาทรงผมที่เหมาะกับ mermaid นั่นเองนะคะ เอาทรงไหนดีก็รู้สึกว่ามีทรงใหม่ๆเข้ามาเพียบเลยอ่ะ ลองดูทรงนี้ก่อนละกันนะคะ อุ้ยทรงนี้สวยมากทุกคนอ่ะมาดูกันก่อนนะคะโหทรงนี้สวยมากเลยอ่ะ เป็นทรงผมมาใหม่นะคะอ่ะถูกใจเลย งั้นเอาทรงนี้เลยแล้วกันนะคะ งั้นเดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนสีผมดีกว่า ความจริงสีน้ำเงินนี้ก็สวยนะคะ หรือเราจะเอาสีน้ำเงินเหมือนเดิมดีอ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาเลือกสีกันก่อนละกันนะคะ หรือเอาสีนี้ดี เพราะว่ามีทุกเฉดสีเลยนะ สีฟ้า สีชมพู สีน้ำเงิน <laughs> เฮ้ย เอานี้ละกันนะคะ โอเค เรียบร้อยนะ ได้สีผมมาแล้วนะคะ เป็นสีแบบ colorful เลยทีเดียว มี lollipop candy นะคะ เป็นแบบว่าหน้า lollipop ต่อไปเหลืออะไรอีก ตอนนี้ก็จะครบแล้วนะ ยังมีอะไรขาดอีกไหมทุกคน ลองเปลี่ยนหน้าตาดูไหม ก็ไม่รู้ว่ายังไงนะ เพราะว่าหน้าตาเนี่ย ถ้าเกิดเราเปลี่ยนแบบว่าไม่ดีก็คือไม่ดีเลยนะคะ แต่หน้าตาที่พี่นิวใช้อยู่ตอนเนี้ย ก็ดูสวยดีนะ อ่ะ ลองหน้านี้ดู หน้านี้คือเป็นตาฟ้ากับตาแดงสลับกันนะคะ โอเค งั้นเอาเป็นตาสีชมพูอันนี้ก็แล้วกันนะคะ ก็โอเคนะ พอดูแล้วอันอื่นเนี่ยมันน่าจะดูไม่ค่อยได้อะ โอเคเรียบร้อยได้หน้าตามาแล้วนะคะโอเคหลังจากที่เราแต่งตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันดีกว่านะคะไม่ใช่ <laughs> ใครจะบ้ามาเล่นเกมบ้าเปล่าโอ้โหเนี่ยนางเงือกเล่นคอมพิวเตอร์นะคะคุณสามารถ login ได้อีก19ชั่วโมงฮะ ทำอะไรเนี่ย <laughs> อะไรก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเราลอง warp นะคะลอง teleport ไปที่ไหนดีนางเงือกต้องคู่กับน้ำใช่ไหมเพราะฉะนั้นนางเงือกต้องไปที่เกาะ Sunset นะคะ Sunset Island ไปกันเลยและตอนนี้นางเงือกก็นั่งเรือมาที่เกาะนะคะทำไมนางเงือกไม่ว่ายน้ำมาฮะ what that เอาแหละเดี๋ยวเราจะเป็นนางเงือกที่กระโดดไปในน้ำกันดีกว่าเฮ้ยโอ้โหยอดน่ะ ดู เห็นห่างชัดเลยนะคะเวลาอยู่ในน้ำมาดูนางเงือกแหวกว่ายในน้ำกันดีกว่าอันนี้เป็นแค่น้ำในสระนะคะอันนี้เรายังไม่ได้ลงทะเลนะเราก็มาว่ายน้ำในสระก่อนละกันรู้สึกว่าพอนางเงือกเราเนี่ยเจอน้ำนะคะรู้สึกกระดีกระดามากเลยทีเดียวนะคะรู้สึกว่านางเงือกมีชีวิตชีวามากเอาแหละเดี๋ยวเราจะพานางเงือกของเราลงทะเลกันดีกว่านะคะจะเห็นว่าทะเลที่นี่นะปะการังเป็นสีสวยมากเลยโอ้โหปะการังสีสวยมากนะคะอ่ะรออะไรล่ะโดดไปเลยดิทุกคนโอ้โห ลองดำไปใต้น้ำดูนะคะ นี่มีม้านงม้าน้ำปลาดาวก็มาว้ามาตอนเช้านะคะโอ้โห แสงยามเช้านี่แบบว่าสวยงามมากๆเลยดูดีนะอ่ะลองมาดำน้ำตอนเช้ากันดูมีเต่าด้วยนะคะ เต่าก็มาปลาดอลลี่ก็มาปลานีโม่ก็มา <laughs> โอ้โห นี่มันแบบว่าเป็นทะเลที่อุดมสมบูรณ์มากเลยอะเดี๋ยวเราว่ายไปนั่งบนเกาะตรงนู้นดีกว่านะคะอ่ะ ขึ้นเกาะขึ้นเกาะ นี่คือ นางเงือกขึ้นเกาะนะคะโอ้โหแสงพระอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องมาที่เราและตอนนี้เราก็วาร์ปมาที่สวนสาธารณะแล้วนะคะเป็นสวนสาธารณะตอนกลางคืนเลยนะทุกคนรู้สึกว่าในนี้นะดูนางเงือกบินได้นะทุกคนแต่ที่ซันเซ็ตนะบินไม่ได้ what that นะเนี่ยถ้าเกิดเรามาสวนสาธารณะเนี่ยนางเงือกเนี่ยบินได้เหมือนนางฟ้าเลยนะคะเดี๋ยวเราลองบินไปที่ตึกตรงนู้นกันดูนะคะแล้วก็ลองไปยืนบนตึกกันดูโอ้โหบินได้สูงทีเดียวนะนางเงือกปี 2020 นะคะบินได้มาดูตอนนี้เราก็มายืนบนตึกแล้วนะคะสุดยอดเลยโอ้โหฟุ้งฟิ้งมากนางเงือกเราและตอนนี้รู้สึกว่าสวนสาธารณะก็เริ่มเช้าแล้วนะคะพระอาทิตย์กำลังสาดแสงมาโอ้โห ช่างแบบว่าวิบวับจริงๆ <laughs> ถ้าเกิดในชีวิตจริงเราสามารถเป็นนางเงือกได้สวยขนาดนี้ก็คงดีมากๆเลยนะคะแน่นางเงือกบินได้ด้วยนะทุกคนอ่ะนี่เราบินไปรับแสงอรุณยามเช้ากันดีกว่า เนี่ยเช้าแล้วนะทุกคนโอ้โหสุดยอดก็เอาละค่ะวันนี้นะพี่นิวก็ได้มาแต่งตัวเป็นนางเงือกนะคะเนี่ยเป็นนางเงือกฤดูฝนละกันนะทุกคนก็จากนางฟ้าเจ้าหญิงกลายเป็นนางเงือกนะคะก็ถ้าเกิดใครอยากเข้ามาแต่งตัวสวยๆนะคะก็แนะนำแบบนี้เลยนะรับรองว่าเหมือนอย่างกับฝันเลยนะทุกคนว่าเราเนี่ยได้กลายเป็นนางฟ้ากลายเป็นนางเงือกอะไรแบบนี้นะในครั้งหน้าพี่นิวจะมาแต่งตัวเป็นอะไรก็ขอติดตามมาดูด้วยนะคะวันนี้นางเงือกแสนสวยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะไปแล้วจ้ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บ รู้สึกว่าตอนนี้เราต้องการน้ำมากเลยอะที่นี่มีบ่อน้ำหรือไม่ฮะอย่าบอกนะว่ามีแต่น้ำพุสวรรค์โปรดโอ้โหลงน้ำเลยทีเดียวอ้าวไปเลยโอ้ยอะไรกันเนี่ยโหให้ตายเถอะต่างจากเกาะซันเซ็ตเลยนะเนี่ยข้างล่างมีแต่ปะการังสีเขียวโอ้ my god นี่ปะการังหรือหญ้าเนี่ยเฮ้ยแต่ว่ามันก็ดูสวยไปอีกแบบนึงนะแค่มีน้ำให้ข้าว่ายก็พอใจแล้วแหละเพราะว่าข้าเป็นนางเงือกต้องการน้ำ